อุ้ยขอโทษ ไหนวะ ยาไหนอะ
กรอบนอกนุ่มใน
เก่งกล้าสามารถมาก
อร่อย25 บาทโคตรถูกเลย
นี่เอาสองพันแล้ว
ใช่ มาม้าคนไหนมาม้า นี่ เจ้าของร้านนี่นะ อร่อยแล้วก็เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าตามคอนเซ็ปต์พี่ยาเลยถูกและดีมีอยู่จริงกุยช่ายทอด25 บาทอยากกินฝากร้านเลยหนู
คนไหนอยากกินนะคะ เจอกันนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ตลาดพี่ญาคนรุมเดี๋ยวเริ่มขายตั้งแต่8 โมงเช้าเลยนะจนถึงประมาณช่วงสักบ่าย2 โมงโอเค ก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์
สวยหมูสดหมูดี ตรงกลางเป็นเก้าอี้นั่ง แล้วแม่ค้าอยู่รอบๆ
อืม
คือเราก็ค่อยๆทำไปแหละ มันจะทำแบบรวดเร็วมันทำไม่ได้ไง
ใช่
ถ่ายรูปครับพี่ยาขอถ่ายรูปหน่อยครับ
อุ้ยขอโทษ ไหนวะ ยาไหนอะ
กรอบนอกนุ่มใน
เก่งกล้าสามารถมาก
อร่อย25 บาทโคตรถูกเลย
นี่เอาสองพันแล้ว
ใช่ มาม้าคนไหนมาม้า นี่ เจ้าของร้านนี่นะ อร่อยแล้วก็เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าตามคอนเซ็ปต์พี่ยาเลยถูกและดีมีอยู่จริงกุยช่ายทอด25 บาท
90 บาทนะคุณพ่อ90 บาทครับคุณช่อ
บอกให้เขามาลง
ว่าแล้วทำไมถึงมีได้
เออ
ไม่เคยมีเลยนะร้านนี้ ไปปั้นกล้วยทอดนี่มากันเยอะมากแต่ไม่มีใครได้ลงสักที
ไม่มีใครได้ลงเลยแม้ว่าเจ้าดังเคยมาเสนอแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลง
อืม
เจ้าเนี้ยไม่ดังแต่ได้ลง
อืม
แต่ว่าพี่ยาเนี่ยยังไม่ได้ชิมหรอกตอนแรกอ่ะ พี่ยาเดินมากุ้ยช่ายมาจากไหน
โอ้โห
แต่พี่ยารู้ว่าคนที่เอาไปให้ชิมก็คือไอ้โจ้มันเอาไปให้เฮียชิมและเฮียบอกว่ามาขายได้เลย
อืม
แฟนพี่ยาน่ะ แล้วอร่อยจริงวันนี้พี่ยาก็บอกว่าคอนเซ็ปต์พี่ยาเลยถูกและดีมีอยู่จริง25 บาทอร่อยฝากร้านเลย
เป็นกุยช่ายหมาม้านะคะสูตรกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ของเราแป้งน้อยนะคะ ใช้ผักป่าปลอดสารนะคะ แล้วก็ตามคอนเซ็ปต์พี่ยาค่ะขายถูก
ถูกและดีมีอยู่จริงจะมาทุกวันเลยไหม
อยากมาทุกวัน
เอามาเลยให้มาทุกวัน
อืม
อร่อยอ่ะนะมันอร่อยนะ หมูสวยหมูสดหมูดี
อ้าวไหนคะพี่ยาไหนอันไหน โล หมูเด้งเหรอคะพี่ยาเจ้าที่อร่อยขายดีมากเลย
พริกนิ่ง
ติดตามเลยนะติดตามช่องใหม่นะเพจไหม
เพจค่ะ
เพจนะ
ค่ะ
เพจ
รอลูกค้าพี่ยามารับ มีลูกค้าพี่ยาเก็บได้แล้วเอามาส่ง
ไทยธานีนะคะ
ตลาดประเสริฐพรไทยธานีซอย9ค่ะ
ขนาดอยู่ใกล้ๆตรงนี้ยังขายดีเลยครับ
ค่ะมาทุกอาทิตย์ค่ะ
โอ้
ก็มาทุกอาทิตย์อ่ะวันนี้น้อย
อันนี้ค่ะวันนี้น้อยแค่คันรถเดียวทีสองคันรถ
ทำไมขายเก่งจัง
พี่ยาจริงๆเขาอยู่ใกล้พี่ยานะแต่ไม่เขาขายดีอ่ะ
ไม่รู้เขาขายดีมันอยู่ที่แม่ค้าด้วย
ครับ
ก็ขายตั้งแต่มาเอาก็หมดตลอดนะ
ที่มันได้ไหม
มาเรื่อยมาตลอด
อย่างที่เคยสั่งพี่ยา
เป็น ขายน้ำพริกพี่ยานี่อาชีพนี้ยากไหมบอกเขาหน่อย
ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าพี่ยาน้ำพริกพี่ยานี่ขายตัวเองแค่ตั้งเป็นของพี่ญาคนรุมนี่ก็ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรค่ะ
ไม่ยากค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
ลูกค้าจะพูดแบบนี้ทุกคนแล้วเนี่ยที่ซื้อไปขายว่าไม่ต้องพูดเยอะ
ของพี่ยาอร่อยอยู่แล้ว
ต้องพูดเยอะ
แค่เอาป้ายวาง
ใช่
มันขายตัวมันเอง
ขายตัวมันเอง
นี่บ้านนี้มั่งบ้านนี้มั่ง เอาบ้านนี้ไปไหน ต่างประเทศ
โอ้
มาอันนี้ก็มาบ่อยเจ้าเนี้ย
อินเตอร์
โอ้ยพี่ยาแหละจำหมดแหละ เอาไปประเทศอะไรบอกเขาดิ
ประเทศเกาหลีใต้
เกาหลีใต้
เตรียมรับนะคะ
เกาหลีใต้
เตรียมตัวเลยชาวเกาหลีใต้ ที่อยู่
โอ้
คนไทยที่อยู่เกาหลีใต้
ก๋วยเตี๋ยวเรือไปขายเกาหลีใต้
โอ้ดูน้ำพริกเอาทุกอย่างเลยดีกว่า บ๊วยก็เอาไป
มารอบหน้าฝากน้ำจิ้มไปเก็บด้วยนะครับอยากไปโกอินเตอร์
ขายดีๆนะขายดีๆนะ เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ ช่วยคิดหน่อยเจ๊เขาขายอะไรดีเนี่ย นะ
เดี๋ยวหนูลองปรับแป้งเยอะกว่านั้นไหมพี่ใหญ่ เผื่อได้
ลองขายเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าคือเกี๊ยวทอดเหรอ
อืม
เกี๊ยวซ่า
เพราะวันนั้นพี่ก็บอกว่าไส้อะไรได้หมดแล้วแต่ว่าปรับแป้งนิดเดียว
เหลือแต่แป้ง
อืม
เผื่อได้จะได้
ขายอะไรก็ขาย
ตอนนี้ผลไม้มันค่อนข้างแพงค่ะทุกอย่างเลย
ไม่ได้ ขาย
โตอะไร
ข้าวเกรียบทอดก็แพง
ข้าวเกรียบทอดแล้วรอบสุดท้ายได้ของไม่เหมือน
อืม
เดี๋ยวพี่ยาลองโทรคุยกับเจ้านั้นดูว่าเขาส่งให้ไหมนะ
รอบเดิม จ้ะ
เขาส่งอยู่โลละ90ตอนที่พี่ยาซื้อ
อ๋อ อืม
คือพี่ยามองแล้วไอ้สองคนนี้มันสู้ชีวิตคือไม่ขายไม่ดีเปลี่ยนขายไม่ดีเปลี่ยน
อืม
พี่ยาก็เลยให้ขายไปเลยไม่สนคือแบบว่า เขาสู้อะ
ครับ
อืม
สู้นักสู้เนี่ยสองคนนี้
200 กว่าคู
อยากกินฝากร้านเลยหนู
คนไหนอยากกินนะคะ เจอกันนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ตลาดพี่ญาคนรุมเอลเริ่มขายแต่8 โมงเช้าเลยนะ จนถึงประมาณช่วงสักบ่าย2 โมงโอเค ก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์
ที่อื่นอ่ะที่อื่นอ่ะ
ที่อื่นก็จะขายทุกวันตลาดอ้อมใหญ่ปาร์คค่ะ ขายแต่ 3 โมงจนถึง3 ทุ่มตรงนั้นมีทุกวันไม่หยุดสักหนึ่งวันเลยนะ มีทุกวันตรงนั้นพร้อมเลย
แอบเห็นป้ายใหม่
เปลี่ยนป้ายใหม่แล้วมีพี่เอิร์ธด้วย
พี่ยาเห็นยัง
พี่อาจจะกระซิบบอก
รักพี่เอิร์ธรักพี่เอิร์ธ
หมุนให้ดูนะ
เสียงมาแล้วเสียงมายัง
ป้ายนี้เลยจ้ะทุกคน
พี่เอิร์ธเขาพิมพ์มาแล้วว่า เดี๋ยวว่างๆเขาจะแวะมา
โอ้กระซิบบอกหนูว่ามา เดี๋ยวหนูรีบมาให้ไว
กระซิบบอกพี่ยามาในไลน์
จริงเหรอ
เขาบอกว่าเขามา happy birthday วันเกิดพี่ยา
โอ้
ในไลน์นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแวะมาหา พี่เอิร์ธเขาชอบเซอร์ไพรส์เขาจะไม่บอก
ใช่น่าสิเขามาเราก็ยังไม่รู้ตัวเลย
เดี๋ยวพี่ยาจะพิมพ์บอกไปว่าถ้ามาแล้วบอกด้วยนะ
เออจะได้เตรียมตัวเลยต้อนรับเลยอย่างนี้
ใช่ ถ้าบอกเขาไม่มา
ยังไงก็ไม่บอก ยังไงก็ไม่บอก
ไม่บอก
อ้าวพี่เอิร์ธ
นี่พี่เอิร์ธอยู่นี่
พี่เอิร์ธ
บอกพี่เอิร์ธ
เอวบอกพี่เอิร์ธดิ
พี่เอิร์ธมาได้แล้วนะที่ตลาดพี่ยานะมาได้แล้ว
พี่เอิร์ธมาเปิดตลาดสักทีสิ
ตอนนี้พื้นที่เริ่มพร้อมแล้วนะ
ตลาดเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะพี่เอิร์ธ
ใช่
แล้วเมื่อไหร่พี่เอิร์ธจะมาเปิดตลาดสักทีพี่เอิร์ธอย่ายิ้ม พี่เอิร์ธพูดด้วยอย่ายิ้ม
ยิ้มอย่างเดียวเลย
อย่ายิ้มพูดด้วยและอะไรมาเปิดตลาดสักที
มาได้แล้วนะ
ฮะมันเปิดได้แล้วตลาดเนี่ยมันรอคนเปิดอยู่
มีคนรอคอยอยู่หลายคนเลย
เปลี่ยนแล้ว ไอ้เนี่ยตลาดพี่ญาคนลุมใช่ไหมบจก.พี่ญาคนลุมใช่ไหม
ครับ
ต้องมาเป็นมาเปิดป้ายอะไรนะวันนั้นพี่เอิร์ธมาเปิดป้ายบจก.แล้วใช่ไหม
ครับ
วันนี้ต้องมาเปิดป้ายตลาดพี่ญาคนรุมแล้วพี่เอิร์ธ
ใช่
มาเลยมาเลยดิ
มา
ยิ้มอีกแล้วบอกให้มายิ้มอีกแล้ว
ตามเลยเดี๋ยวแชร์เลยแชร์เลยให้ถึงพี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธยิ้มอีกแล้วยิ้มอย่างเดียวไม่พูดไม่จา ไป
ที่นี่มาก คือที่นี่ที่เดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใครแยกทันใครไม่ทันระวังมือกันด้วยนะคะ ระวังนิดนึง
ผมต้องออกแล้วมั้ง